สวัสดีครับพบกับผมนะครับไวๆมื้อนี้ผมกะสิมาคำนวณนะครับค่าแรงหรือว่าสวัสดิการนะครับของการเฮ็ดงานโรงงานให้เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับประกอบการตัดสินใจในการเฮ็ดงานโรงงานนั้นๆนะครับคลิปก่อนเนี่ยเราได้นำเสนอไปแล้วว่าการหางานหรือว่าการสมัครงานโรงงานนี่ครับหาจั่งใดแบบใดนะครับแล้วก็มื้อนี้ก็เลยสิมาแนะนำเบิ่งว่าเออถ้าลงเข้าโรงงานนี้นะครับสมัครงานโรงงานนี้เฮ็ดงานโรงงานนี้เนี่ยมันสิได้ค่าแรงเท่าใดหรือว่ามันคุ้มบ่มันโอเคบ่นะครับก็สิมาคำนวณคร่าวๆนะครับอันนี้ผมก็สิเอาตัวอย่างมานะครับอันนี้เห็นเห็นอยู่ใน Facebook นะครับสมมุติว่าเป็นป้ายแบบนี้ขึ้นมาเลยเป็นป้ายแบบนี้ขึ้นมาใน Facebook นะครับสิ่งที่เฮาต้องคำนวณก็คือในนี้ครับผม สิมาคำนวณคร่าวๆให้เบิ่งว่าสิเป็นจังไดนะครับสมมุติว่าอ่าว่าสมมุติล่ะครับในนี้ครับค่าแรงนะครับ ค่าแรงแม่นบ่ครับในนี้ก็จะเขียนว่าเท่าไหร่ครับสามร้อยสามสิบหกบาทนะครับผมถ้าคำนวณแล้วเนี่ยนะครับค่าแรงเนี่ยครับอ่าเฮาเฮ็ดงานเนี่ยครับยี่สิบมื้อเด้อนะครับลองคำนวณเบิ่งว่ามันสิได้เท่าไหร่นะครับค่าแรงนะครับคูณยี่สิบนะฮะก็สิได้เท่าไหร่ครับ หกร้อยอ่า หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทแม่นบ่ครับอ่าอันนี้ค่าแรงแล้วก็สิมีค่าค่าข้าวพร้อมนะครับในโรงงานนี่มีค่าข้าวพร้อมค่าข้าวสามสิบบาทนะครับสามสิบบาทยี่สิบมื้อนะครับสามสิบคูณยี่สิบก็สิได้ หกร้อยบาทแม่นบ่ครับ อ่าแล้วก็ในนี้ครับมี ค่ากะเช้านะครับอืม แล้วก็มีค่ากะดึกนะครับอ่า เอ่อเรื่องกะเนี่ยครับอ่าส่วนมากโรงงานเนี่ยครับเขาก็สิเข้ากะประมาณสองอาทิตย์นะครับประมาณสองอาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สิเปลี่ยนกะเช้าก็ประมาณสิบมื้อ นะครับกะดึกก็ประมาณสิบมื้อครับก็สิอยู่ที่นะครับกะเช้าก็สิได้ อ่าสิบบาทนะครับคูณกับสิบมื้อก็สิได้หนึ่งร้อยนะครับกะดึกนะครับหกสิบบาทคูณสิบมื้อก็สิได้หกร้อยครับผม ต่อไปนะครับต่อเดือนเด้อเมื่อกี้คิดให้เนี่ยต่อเดือนนะครับต่อไปก็สิเป็นค่าเดินทางนะครับค่าเดินทางสี่สิบบาทต่อมื้อครับ อ่าเฮาไปเฮ็ดงานยี่สิบมื้อก็คูณไปครับก็ได้แปดร้อยบาทต่อเดือนนะครับ เบี้ยขยันนะครับเบี้ยขยันสามร้อยถ้าเฮาบ่ขาดบ่ล่าอีหยังกะเขาก็สิให้นะครับสามร้อยบ่ขาดเลยอันนี้ครับ ในนี้มีค่าเช่าบ้านพร้อมนะครับมีค่าเช่าบ้านพร้อมนะครับห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท เพราะฉะนั้นนะครับรวมๆแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งนะครับอันนี้บ่รวม โอ ที เด้บ่รวม โอ ที รวมๆเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเฮาเฮ็ดงานสมมุติว่าแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงแลงประมาณเนี่ยครับ ก็สิได้รวมๆแล้วนะครับเอามารวมกันเบิดเลยนี่ครับ ไอ้นี่ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บวกหกร้อยบวกหนึ่งร้อยบวกหกร้อยบวกแปดร้อยบวก สามร้อยเบี้ยขยันบวกห้าร้อยนะครับค่าเช่าบ้านนะครับก็สิตกอยู่ที่ เดือนละ เก้าพันหกร้อยยี่สิบ บาทนะครับอ่านี่อันนี้ในกรณีที่บ่มี โอ ที นะครับบ่ได้เฮ็ด โอ ที นะครับเฮ็ดงานแปดโมงเลิกอ่าห้าโมงแลงนะครับก็สิได้ประมาณส่ำนี้นะครับ เก้าพันหกร้อยยี่สิบ บาท อันนี้ในกรณีบ่มี โอ ที แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์พร้อม แต่ว่าถ้ามี โอ ที นะครับถ้ามี โอ ที ในนี้บ่ได้เขียนไว้ว่า โอ ที ชั่วโมงละเท่าใดนะสมมุติว่า โอ ที ชั่วโมงละหกสิบสามบาทนะครับอาจจะปกติประมาณนี้หกสิบสามบาทต่อชั่วโมงครับ ตามกฎหมายแล้วเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะให้เฮ็ดประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับผมเขาก็คูณไปนะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับคูณ โอ ที สิบสองชั่วโมงมันว่าครับหกสิบสามบาทคูณสิบสองแล้วก็ถ้าเฮ็ด สี่อาทิตย์เลยก็คือครบเดือนหนึ่งนะครับก็สิได้ก็คูณสี่ไปครับก็สิได้ ประมาณ ในนี่คูณเบิ่งกัน สามพัน นะครับยี่สิบสี่บาท สามพันยี่สิบสี่ บาทนะครับคูณแล้วอันนี้ในการเฮ็ด โอ ที วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับวันจันทร์ถึงศุกร์ก็สิได้ส่ำนี้นะฮะ อ่าแล้วรวมกับค่าแรงที่เฮาได้ข้างก่อนนะครับเอา เก้าพันหกร้อยยี่สิบ บวก สามพันยี่สิบสี่ บาทนะครับก็สิได้ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบสี่ บาทต่อเดือนนะครับนี่ต่อเดือน เฮ็ดงานก็คือจันทร์ถึงศุกร์นะครับแล้วก็มี โอ ที สิบสอง ชั่วโมงครับหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเงินเฮาก็สิได้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับในตามป้ายที่ที่ให้เห็นเนี่ยครับว่าเออมันก็สิได้ส่ำนี้เด้อเดือนเดือนหนึ่งครับ และ ถ้าคนแบบว่าขยันนะครับสมมุติว่าโรงงานนั่นเขาเปิดเขาเปิด โอ ที แบบเสาร์อาทิตย์มันสิมีแบบ โอ ที เสาร์อาทิตย์ได้แบบวันเสาร์อย่างที่ปกติแล้วตามกฎหมายเขาหยุดแต่ว่าถ้าเขาเปิดให้ เปิดแบบมี โอ ที ให้เฮ็ดเนี่ยครับเฮาก็สามารถไปเฮ็ดได้โดย บางที่เขาสิให้สองแรงนะครับหรือว่าบางที่เขาสิให้ต่อใดนะครับแตกต่างกันเด้อนะครับอาจจะมีค่าเขาค่าหยังให้พร้อมแต่ว่านี่นี่ผมสิคำนวณประมาณแบบว่าแบบได้สองแรงประมาณนี้ครับผมเพราะว่าผมก็เคยเฮ็ดมาอยู่แบบเดือนหนึ่งแทบสิบ่หยุดบ่หยุดเลยนะครับบ่หยุดเลยนะครับ อืมเพราะฉะนั้นเฮาก็สิได้นะครับสองแรงนะครับสมมุติว่าได้สองแรงเด้อเสาร์อาทิตย์นะครับเฮาก็เอาค่าแรงคูณสองนะครับสามร้อยสามสิบหกบาทเนี่ยคูณสองนะครับแล้วก็ คูณไปอีกสองเพราะว่าเฮาเฮ็ดเสาร์อาทิตย์นะครับอ่าแล้วก็คูณไปสี่เพราะว่าเฮาเฮ็ดสี่อาทิตย์นะครับก็คือเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเต็มๆเลยนะครับก็สิได้อยู่ที่นะครับ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาทอ่าถ้าเฮ็ดวันเสาร์อาทิตย์พร้อมเด้ แล้วถ้ารวมเบิดเลยนะครับกับข้างกรอนนะครับพวกค่าแรงพวกโอที่จันทร์ถึงศุกร์นะครับรวมทั้งเบิดแล้วนะครับก็สิได้อยู่ที่นะครับต่อเดือนนะครับ ตกตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันยี่สิบ บาท หนึ่งหมื่นแปดพันยี่สิบ บาท หนึ่งหมื่นแปดพันยี่สิบ บาทเนี่ย เขาห้องว่าอย่าง มันสิมีวันเสาร์อาทิตย์นะครับบ่รู้ว่าบางบางที่นะครับมีค่าเข้าค่าอิหยังให้พร้อมนะครับอืมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรายได้คร่าวๆนะครับคร่าวๆนะครับในตามป้ายสมัครงานป้ายเนี่ยนะครับถ้าเฮาเฮ็ด เฮ็ดทั้งเดือนเลยนะครับก็สิตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ แปดพันยี่สิบ บาทอ่า นะครับลองคำนวณเบิ่งครับว่ามันคุ้มบ่เออเฮ็ดงานโรงงานนี่มันคุ้มบ่เฮ็ดงานแบบนี้มันโอเคบ่นะครับก็เอาลองไปคำนวณเบิ่งเนาะอืม ต่อไปนะครับผมเอ่อเอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งเนาะอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับเพื่อบางคนตามบ่ทันนะครับผม สมมุติว่าตัวอย่างอ่ะตัวอย่างนี้นะครับอ่า ในนี่โอ้สวัสดิการหลายคือกันนะครับ แต่ว่าเฮาสิคำนวณเท่านี้นะครับมันสิมีเนี่ยครับ บริษัทนี่ไอ้โรงงานนี่นะครับก็สิมีค่าแรงอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทอ่าสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับ ค่าแรงสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทโอ้หลายอยู่นะครับ ถ้าเฮ็ดยี่สิบมื้อได้เท่าใดครับคูณไปเฮาก็คูณไปเฮ็ดยี่สิบมื้อนะครับก็สิตกอยู่ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบบาทต่อเดือนนะครับอ่า เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบบาทต่อเดือนอันนี้ค่าแรงค่าแรงอ่าแบบเพียวๆนะครับ และแล้วในนี้ก็จะมีค่า โอ ที พร้อมสมมุติ โอ ที นะครับเฮาเฮาเฮ็ดเต็มเลยนะครับก็ บางโรงงาน โอ ที หลายเลยเด้ฮะแต่ว่าอันนี้ผมเอามาแบบ ประมาณตามกฎตามกฎเลยนะครับตามกฎหมายก็สิเป็น คูณไปนะครับ สี่สิบแปดชั่วโมงนะครับส่วนมากก็จะเป็นสี่สิบแปดชั่วโมงนี่นะครับเฮ็ด โอ ที ตลอดนะครับก็สิตกอยู่ที่นะครับในนี่ค่า โอ ที เนี่ยครับ หกสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับคูณสี่สิบแปดชั่วโมงก็สิตกอยู่ที่ สามพันสองร้อยสองบาทจุดศูนย์แปดสตางค์อ่า แล้วก็ต่อไปนะครับในนี่มีค่ากะพร้อมค่ากะเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสมมุติว่าเฮ็ดกะสิบมื้อครับก็สิได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทอ่า หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ แล้วก็ในนี่มีค่าครองชีพห้าร้อยนะครับ ค่าเช่าบ้าน สองพัน นะครับค่าเบี้ยขยันอีกห้าร้อยสมมุติว่าบ่ขาดเลยนะครับบ่เคยขาดงานเลยก็จะได้ห้าร้อย รวมๆแล้วต่อเดือนนะครับตามป้ายสมัครงานนี่เด้อรวมๆแล้วต่อเดือนนะครับเฮาก็เอามารวมกันตึ๊ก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 นะครับอืมตกอยู่ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสองบาทจุดศูนย์แปดสตางค์อ่าอันนี้ก็คือเงินเดือนเฮาที่ที่ได้ที่จะได้นะครับในกรณีเนี่ยกรณีนี่ก็คือเฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็มี โอ ที อาทิตย์ละสิบสองชั่วโมง ก็สิได้เงินประมาณนี้นะครับถ้าผู้ใดเฮ็ด โอ ที บ่ครบก็ไปบวกอ่าไปคูณหม่อง โอ ที นั่นใหม่นะครับแล้วก็เอามาบวกใหม่ก็ได้ครับผมอ่าอันนี้บ่รวมบ่รวม โอ ที เสาร์อาทิตย์เด้นะครับก็สิได้แบบเพียวๆเลยเฮาแบบเฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเฮาก็สิได้อ่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสองบาทจุดศูนย์แปดสตางค์อ่า และที่นี่แบบว่าคนขยันแบบตั้งใจเฮ็ดงานกูสิมาเฮ็ดงานอย่างเดียวประมาณนี้แบบเฮ็ดอย่างเดียวบ่สนใจหยังนะครับเฮ็ด มี โอ ที เสาร์อาทิตย์ก็สิเฮ็ดนะครับสมมุติว่ามี โอ ที เสาร์อาทิตย์นะครับในนี่ โอ ที เสาร์อาทิตย์นะครับมันเขาจะเขียนอยู่นะครับมันจะเป็นสองแรงอาจจะเป็นสองแรงนะครับผมแบบคูณสองแรงให้สมมุติว่าเฮ็ด โอ ที เสาร์อาทิตย์คูณสองแรงนะครับอาที่สอง โอ ที สองเนี่ยก็สิเป็น เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับก็เอาคูณไปนะครับ โอ ที เสาร์อาทิตย์มันจะเป็นแปด แปดชั่วโมงนะครับมื้อละแปดชั่วโมงส่วนมากเขาสิบ่ให้เกินนั้นดอกนะครับวันเสาร์แปดชั่วโมงนะครับวันอาทิตย์แปดชั่วโมงนะครับก็คูณไปนะครับคูณสอง เสาร์อาทิตย์นะครับเฮ็ด ซุมื้อเลยนะครับเดือนหนึ่งก็สิมีสี่ สี่อาทิตย์เนาะ ก็สิตกอยู่ที่นะครับคำนวณแล้วตึ๊ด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 นะครับตกอยู่ที่ หกพันสี่สิบเจ็ด บาทอ่า ถ้าคน นะครับขยันนะครับเฮ็ดตั้งแต่ เดือนเขาห้องไว้อย่างตั้งแต่ บ่หยุดเลยนะครับเดือนนั้นบ่หยุดเลยถ้าบ่หยุดเลยนะครับ รวมๆแล้วนะครับถ้าสมัครงานโรงงานนี่นะถ้าบ่หยุดเลยเอามาบวกลบคูณหารกันแล้วนะครับ ในนี้ก็สิได้ สองหมื่นหนึ่งพัน เก้า บาทจุดศูนย์แปดสตางค์อ่าเนี่ยครับรวมแล้วนะสิได้ซ้ำนี้เลยนะครับ รวม อันนี้อันนี้บ่รู้ว่ามันมีค่าเข้าอ่าวันเสาร์อาทิตย์บ่นะครับถ้าบ่มีก็สิได้ประมาณนี้ครับประมาณเอ่อในนี่รวมๆแล้วก็สิได้ สองหมื่นหนึ่งพันเก้า บาทนะครับจุดศูนย์แปดสตางค์อ่าบวกลบคูณหารบ่เกินนี่นะครับเขาเขาบอกว่าหยังบวกลบบ่เกินนี่นะครับถ้ามีค่าเข้าค่าอิหยังเพิ่มก็บวกเพิ่มขึ้นไปอาจจะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพัน ไอ้ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน ไปนะครับ ถ้ามีถ้าเฮ็ดมือนึงแน่บ่เฮ็ดมือนึงก็สิได้ประมาณ สองหมื่น แล้วแต่เฮาพอใจนะครับลองคิดเบิ่งว่าโอ้ ถ้าอยากได้เงินเดือน สองหมื่น ขึ้นต้องเฮ็ดส่ำใดนะครับอ่าแล้วก็ประกอบการตัดสินใจพร้อมว่าเออเฮ็ดโรงงานนี่มันคุ้มบ่เพราะว่าเฮาต้องไป หักลบค่าบ้านค่าห้องค่าหอค่ากินข้าวค่านั่นค่านี่นะครับอืมลองไปคำนวณเบิ่งว่ามันคุ้มบ่นะครับเฮ็ดโรงงานนี้นะครับ แต่ว่า โอ ที นี่บางเทื่อเขาอาจจะมีหรือว่าบ่มีอันนี้ขึ้นอยู่กับโรงงานเด้อนะครับบ่บ่ confirm ว่ามันมี โอ ที ตลอดแต่ละโรงงานนะครับเฮาก็เบิ่งๆเอาเนาะ แต่ว่าคำนวณคร่าวๆก็สิประมาณนี้นะครับ ผู้ใดเข้าไปเฮ็ดงานโรงงานก็เบิ่งเด้อครับว่ามันโอเคบ่มันคุ้มบ่นะครับอันนี้เป็นรายวันเด้แบบรายวันเด้ผมที่ผมคำนวณนี่รายเดือนก็สิเป็นอีกต่างหากเด้นะครับคนละแบบอ่าคนละแบบกันอืมโอเคเนาะถ้ามีผู้ใดมีอีหยังสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้หรือว่าแบบว่า ส่ง คอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือว่าอยากให้คำนวณอีหยังอีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผมอืมส่วนส่วนนี้ก็เอามาคร่าวๆนะครับจาก Facebook นะครับเพื่ออ่าใผอยากรู้นะครับ จังสิได้เอาไปคำนวณตัดสินใจในการหางานโรงงานนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ผมก็มีประมาณเท่านี้แหละนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเพิ่งเฮ็ด ช่องขึ้นมานะครับก็สิเว้าเกี่ยวกับชีวิต โรงงานนี่แหละสังคมโรงงานว่าเป็นจังไดเนาะ ฝากติดตามไปเด้อครับเด้อนะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ